หาดแหลมแม่พิมพ์แล้วนะคะก็ขับรถมาจากที่ตรงบ้านพักกูจาประมาณครึ่งชั่วโมงเรามาจ,จองบา,านาลนาโบนแล้วเขาบอกให้เรามาทางนี้ค่ะเด็กอ๋อนะนี่ยนะนั่นนะเดี๋ยวหนูจะได้นั่งนี่เอาไหมโซฟาแบบนี้เขาเรียกอะไรนะนะ้องอันนี้ไปชาาได้อันนี้เรียกว่าอะไรนะโซฟาโซฟานัา่งโซฟานะลูกแต่ว่าเรือกล้วยอย่าเงเงี้ยหนูนั่งไม่ได้นะลูกนะโอเคไหม สรุปนะคะมาเจอบานาน่าวนแล้วอ่าก็คือว่าเขาจะมีราคาอย่างนี้ก็คือถ้าคิดเป็นคนนะ่ะเขาจะคิดคนละ100บาทวนได้รอบไอ้เกานะนั้นข้างหลงะะังค่ะหนึ่รอบถ้าเกิดว่า5 5อยหาสจะได้วนเกาะและเลาะฝั่งอีกหน่อยนึง แต่ว่าถ้าเราคนเยอะเขาก็บอกแนะนําว่าเป็นชั่วโมงชั่วโมงละสามพันชั่วโมงหนึ่งสามพันี่ก็คือว่าสามารถไปแบบว่าผัดเปลี่ยนคนได้แบบเราจะขี่แล้วผู้หญิงลงผู้ชายลงผู้ใหญ่แล้วก็เขาจะให้อีกอันนี้ด้วยอ่ะไอเนี่ยเนีรือโซฟาเรือโซฟาะไรอย่างเงี้ยไปเทเล่นแล้วโซฟาเปแทกมาก เคยเล่นที่ไปกับสัตว์เต็มที่ไหนนะเออที่ภูเกตสมุยหรืออะไรอ่ะใช่ป่ะอืมกระแทกเหรอแตเขาบอกมันจะไม่คว่ำกระแทกแต่ไม่คว่ำเออแล้วเขาบอกว่านันาเล่นได้หรอนลนได้เล่นได้หรอได้ได้ได้นะเดยเล่นโซฟาได้ร้อนมากเลยเนาะแดดดีมาก น้าๆถอนวงหน่อยน้าๆถอนม้วนที่ถอนม้วนให้เขาหน่อยอ่อได้ละนั่งโซฟาตรงกันดูแรงไหวเปล่าแบบนั้นน่ะไหวไหวไม่ตอนแรกป๋าจะไปนั่งบนเรือไม่ได้นี่ไม่ได้เขาถึงได้ตอนแรกป๋าบอกน้องเขาว่าเดี๋ยวพี่จะไปนั่งบนเรือเพื่อถ่ายคลิปเด็กๆน้องกระอึ้งนะแล้วก็บอกว่าเออพี่พี่จะจับไม่ได้ครับม่ไดจับไม่ได้ เอาเด็กๆวานให้ออกเรื่องอันดับที่เร็ววาน้อยออกเอาออกแล้วอันหมดนี้ไดออกแ้ลแน่อาเย้เอาอันที่สองหลยะโรจักอาเทำไมมีใครอยู่แน่อ่ะต่อไปมีใครบ้างมีตอนไหนบ้างเหลือเหลือสี่กับห้านี่ตาเฮ้ยเหลือ เดี๋ยวหลังสุดจะน้าสุดใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อนหนเื้อก่อนนาสุดนี่จ้าน่าสุดแค่นี้ยังไม่ลอาเลยไงฮไม่ลมนะันมีคนต่อจะดได้มไม่เราอยู่ไม่มีอะไรแค่หกคนลูกอันไหนเสียสุดท่นน้องเอาหลังเสียสุดหลังเสียสุดเนี่ย หาเท่วหัดอะไรเหรอาเดี๋ยวเขาถ่ายรัที่นันที่ต้องรต้องบ่อยตัวตามสบายเลยไม่ต้องเรีววางนะคะเร็วหรือเปล่าคะาสเรวเี่เร็วเร็ว ก็ลอยไปเลยอ่ัต um. <com break hyster ically> อนนี้พักมาแล้วพักจะได้เบร์นะบอยนะ นี่ครับเพื่อนๆเล่นอยู่ตรงนู้นเห็นไหม

อันนี้ไม่มีร่มชิวๆแต่กระแทกนะขอเตือนอันไหนเสียวกัน โซฟาสนกว่าหรอใช่ค่ะไม่จริงมันแคสนุกใันสนุายๆอ่งดโซฟามันสนุกแ้วนเจ็บโซฟาเจ็บรนี่ข้าล่างอะค่ะหวไหมปาร์ตีเกิดอะไขึ้นไม่ตกอม่ตั้งใจกระโดดหรอทำไมถึงร่อนแม่มันก็ไเด้งที่บงคืบออกมาเยอะมากเลยค่ะเหมือนเราตัวเบาว่นจันรแห่งชาติค่ะแล้วมันแบบกระเดกคเดียวแล้วคือ ลอยแบบนี้ดึงไปดีไปเมื่อตอนที่อยู่ตรงกับหนูพูดไม่ได้เลยอ่ะมันจุกมากเจ็บเนาะใช่เจ็บมากเลยค่ะจริงๆแบบไม่สนุกเลยท้งหมันจะไม่ลอยนะแบบถ้าเแบบหนูจับไว้มันก็ไม่หล่นไหมเหรอหนูจับเยอะแบบหนูหนูกอดแขนยังยังยหนูเกี่ยวขากับเพื่อนแต่ก็ยังลอยแล้วหนูอ่ะถ้าถ้าลงเป็นนิดลอยเห็นพี่เขาเบี่ยงไหมเห็นไี่เขาเบี่ยงตึ้บแน่เลย ไม่ใช่แต่กลุ่มหนูเขาเบา <blunt. S 2> อะ่าเขาเขาหนักแบบไงคะเราพอมันน้ำหนักมันเบามันก็เลยลอยเยอะต่ออีกหนึ่งชั่วโมงไม่เอาไม่เอาพูดเล่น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 ถ้าเป็นานาน่าโบทเอาไปถอดชุดชีพแล้วไปแล้วตัวรองใบหน้าบอกว่าโซฟาไหนก็ตกกว่าโซฟาร่าหนูทางโซ่เลยค่ะแบ่น่าโบาให้ฟังนะคะโซฟาโซฟาชอบโซฟา คือหนูอาจจะคือหนูจับดีมากๆาแล้วนะคือทุกคนจับจับดีแต่ว่าหนูว่าตกเพราะว่าคือเห็นไอ้ตรงที่เป็นโซฟาตรงที่เอาไว้พิงนะคะหนูลอยกมาจากตรงนั้นเลยอ่ะนั่นนะหนูชอบไหนมากการตกบันน่าอ่าก็บันน่าแต่ไม่ได้เล่นนะเคยลองเล่นนะสิก็แต่ว่าบันนาอย่างเงี้ยมันสะุดแต่ว่าโซฟามันสดุดแบบเจ็บอะค่ะมันมีทางกายเหมือนแบบเหมือนแบบลงจากบันนาไมเหมือนลงจากไอ้โซฟาแล้วแบบ 你看。哎